ไปนะคะ ค่ะ Lazada 11.11 วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
Lazada 11.11 เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้จริง ๆ สนุกมากครับ ก็รู้สึกว่าได้กลับมาเจอแบบคู่เราพี่เตแล้วก็ได้กลับมาเจอแบบคนสวยของเราพี่พีพีก็รู้สึกว่าแบบคิดถึงมากแล้วก็พอได้กลับมาเจอกันก็แบบรู้สึกว่าเหมือนได้สร้างแบบ memory ดีๆกลับไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็กิจกรรมวันนี้เป็นดีเบตโต้วาทีครับๆ
อะไรใหม่
สนุกมากเพราะว่า
ใช่
มันเป็นเพราะว่าผมชนะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว่าแปลกใหม่แล้วก็บีอาร์ไม่เคยเห็นพวกเราแบบมาเถียงมาพูดอะไรกันอย่างนี้ร่วมด้วยครับ
ก็แล้วก็มีรถแห่ด้วยครับ ก็ขอบคุณลาซาด้าที่ให้เราทำอะไรใหม่ๆครับผมชอบมากก็ได้ไปรถแห่ทั่วรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาดีเบตครับก็สนุกมากเอาจริง
เป็นความรู้สึกใหม่
เรารู้สึกไงกับหัวหน้าทีมของเราเอาตัวแทนฝั่งสีน้ำเงินก่อนหัวหน้าทีมเราเป็นไงบ้างรีวิว
พี่เต้ครับ
พี่เตรู้สึกว่าพี่เตอ่ะเก่งมาก
เก่งจริง
คือแบบในมุมมองผมที่เป็นลูกทีมนะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่แกทำได้ไงวะอะไรเงี้ย
จริง
ไอดอล
คือทั้งมีสาระด้วยทั้งตลกด้วยอะคือปรมาจารย์ผมยอมผมไหว้
คิดได้ไง
ไอดอลอะ
โคตรดี
อ่ะแล้วพี่พีอ่ะ
พี่ถ้าบอกเลยว่าเขามาในนามว่านิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่หมายถึงว่าแบบว่าไม่ต้องพูดเลยเยอะเน้นแบบว่าเชิดๆแล้วก็พูดแล้วก็บอกเลยว่ายิ่งใหญ่จริง
บีบไปเยอะไหมคะหลังบ้าน
ไม่เยอะครับผมพี่พีบอกเป็นตัวเองไปครับ
ก็เลยอย่างที่เห็นเลย
ก็อย่างที่เห็นเลยเป็นอย่างนั้นครับ
เป็นตัวเองเป็นเราเลย
ใช่ครับผม
อย่างวันนี้ให้ 12 คนโหวตใครที่น่าทึ่งที่สุดในวันนี้ในการโต้วาทีดีเบต
เฮ้ยเอาจริงมีคนหลายคนทำได้ดี
ใช่ใช่ให้พี่เตได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะที่พี่ฮาร์ดบอกไปว่าพี่เตแบบว่าเขาพูดมีแบบได้สาระด้วยแล้วก็ตลกด้วยว่างั้นตอนฟังแบบ reaction พวกเราคือแบบเฮ้ย
สมกับเป็นอาจารย์ผมจริงๆอะ
เพราะเป็นผมเลือกพี่เตนะครับที่แบบผลงานโดดเด่น
12 คนพอๆกันฮะ
พอๆกัน
ดูในไทย
พอๆกันคือพี่
ทำ
พอๆกันยังไง
พอๆกันคือทูไทยๆได้ อาจจะไม่ได้ดีมาก เพราะว่าวันนี้เป็นครั้งแรกไงอะไรใหม่ๆ เราก็เรียนรู้กันไปแต่ว่าคิดว่าทุกคนวันนี้ก็ทำอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะมีตรงที่จะโต้วาทีได้อยู่
จริงครับ
เก็บไว้เป็นบทเรียน
ถูก
รอบหน้ามีก็เดี๋ยวพวกเราอัปเกรดเวอร์ชันขึ้นนะ
มีใครรู้สึกว่าติดค้างในใจไหมคะแบบถ้าเกิดจะพูดใหม่อยากจะพูดใหม่
หรือว่า 2 นาทีมันไม่พอมันต้อง
โอ้ยพอถึงครับ
พอเถอะครับ
พอเกินครับ
เกินพอข้างหน้าขอแค่1 นาทีพอแล้วหยุดเลย
ได้
ข้างหน้า2 นาทีก็ได้2 นาที
เอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ก็2 นาทีดีแล้ว
2 นาทีของคุณนานมากเลยนะพี่ไทย
เมื่อกี้พี่พีเขาบอกว่าเขาคาดหวังตัวพวกเราเขาชื่นชมพวกเรามากเขาไม่ธรรมดาเห็นด้วยไหมคะ
พี่พีใช่ไหมครับเห็นด้วยสุดๆเลยครับเพราะว่าเป็นหัวหน้าทีมเราด้วย
จริง
ครับ
ไม่ถ่อมตัวเลย ไปสุดเลย
เราต้องเชื่อชูหัวหน้าทีมเราไง
อ่า
แต่บอกเลยว่าคนที่ชนะเนี่ยไม่ใช่ทีมสีน้ำเงินนะ
ยังไงฮะ
ลาซาด้าชนะวันนี้ Lazada 11.11ชนะ
ถูกกว่า
จริงครับ win win
ให้ฝากนะ11ต้องทำยังไงบ้าง มีโปรอะไรบ้าง
ครับผมก็ Lazada 11.11 นะครับผมคอปเปอร์บอกซิวันไหนถึงวันไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
วัน13พฤศจิกายน
วันนี้ถึง
วันนี้13
ครับผมก็ Lazada 11.11 นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับผมก็รีบไปช็อปกันแล้วนะครับผมถ้าไม่รีบช็อปเนี่ย อะ มีคนแอบกระซิบผมด้านหลังอะครับผมก็อย่ารีบไปช็อปกันนะครับทุกคนบอกเลยว่า
ลดสูงสุด
ลดสูงสุดเนี่ย10,000 บาทนะครับส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำครับ
การันตี
การันตีเนี่ยสินค้าของถูกนะครับราคาถูก yes sir
เออยากเสริมอะไรไหมคะ
ครับ
อยากเสริมอะไรไหมคะ
โอเคครับ
ก็โอเคครับเอาจริงงานวันนี้เป็นงานที่ใหม่มากแบบได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมาก เช่นแบบว่าการอะไรนะ อยู่บนรถเราก็แบบ ไปทั่วสยามตรงเนี้ยเออเราก็เหมือนแบบก็เจ๋งดีครับ เราก็ได้โต้วาทีรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากครับ
อะไรใหม่
คอนเสิร์ตที่ไปทัวร์มาเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ฝั่งซ้ายนี่อยากพูดเยอะเลยครับผม
ๆมาพี่ขุนไหม
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างไปทัวร์คอนเสิร์ตมา
มา
ไทยแล้ว
มาก่อน
ไปทัวร์คอนเสิร์ตมาก็นี่ก็สนุกมากครับจริงๆเหมือน เราแบบได้ไปหลาย ๆ ที่ใช่ไหมครับแล้วก็ได้เจอคนหลาย ๆ คน แล้วก็เหมือนได้พูดคุยกับเขาตอน fansign ด้วยได้โบกมือได้ทักทายกับเขาตอนที่ร้องเพลงด้วยก็ รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับเราก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ได้เรียนรู้กับสถานที่ด้วยผู้คนด้วยเพลงใหม่ ๆ ด้วยก็ ครับก็สนุกมากถือว่าเป็น
แต่ละ
เวลาที่ดี
แต่ละภาคมันแตกต่างกันยังไงแฟนคลับที่มาดูเราอะ
ก็
อ๋อก็ผมว่าแต่ละภาคแตกต่างไงผมว่ามันไม่ได้ต่างกันมากเพราะผมรู้สึกว่าทุกคนให้ energy ตอนแบบว่าตอนที่เราโชว์อะครับทุกคนก็เวลาเล่นอะไรเขาก็เล่นด้วยเวลาเราบอกว่าเฮ้ยชูมืออะไรทุกคนก็ชูมือแล้วก็โบกไปตามรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่พอเราได้แบบว่าไปนอกจากในกรุงเทพอะครับผมได้ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยพอเราได้เจอคนแปลกใหม่ที่แปลกใหม่เงี้ยแล้วก็เวลาเราส่งอะไรให้เขาแล้วเขารับมาแล้วก็เหมือนเขาก็ส่งกลับมาให้เรามันเป็นความรู้สึกที่ดีๆเป็นความรู้สึกที่ดีเรารู้สึกว่ามันผมแบบรู้สึกว่าเราทุกคนนะครับ BUS จะแบบจำวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสได้มีทัวร์อีกก็อยากมีครับแล้วก็แต่เร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับก็เขามีคอนเสิร์ตใหญ่ก่อนครับ
อย่างเดือนหน้า
เฮ้ยอันนี้เราข้ามไปเลยนะ
แต่ว่า
เราข้ามไปแล้วเราจะมีอันนี้ไง
เออ anniversary อะ
แหมใจร้อนจริงๆเราเนี่ย
เพิ่งมี anniversary
กำลังจะมี
ใช่กำลังจะมีมาชื่อว่า BUS Day นะฮะ Happy BUS Day
ครับ
เป็นยังไงโปรเจกต์นี้
เป็นยัง
ก็ได้เริ่มซ้อมกันแล้วครับผมเริ่มซ้อมแบบว่าหนักกันแบบมาตั้งแต่เมื่อวาน
มาตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่แล้วก็มีการวางแผนนู่นนี่นั่นมีแบบว่า สิ่งคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยมันจะมีอะไร ใหม่ ๆ เกิดขึ้นแล้วกันครับผมที่เคยใหม่อยู่แล้วใหม่อีก
ใหม่กว่าเดิม
อันนี้ใหม่จริงครับ
ใช่
ไม่ฮะ
ท้าทายพวกเรายังไงบ้างคะ
ท้าทาย
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการ sing a song ครับผมที่ค่อนข้างจะท้าทาย
น่าใช่
เดี๋ยวรอติดตามก็ได้ครับ
ที่เราเติบโตมาเนอะใช่ไหมเรา1 ปี
ครับ
มีอะไรแปลกใหม่ยังไงบ้างที่เตรียมไว้
มีอะไร
ต้องรอติดตามนะครับ
จริงครับ
ครับ
สามารถ
ติดตามได้แต่ spoil นิดนึง
ผมว่าถ้าให้ spoil เท่าที่พูดได้ผมรู้สึกว่าตามโปสเตอร์น่าจะบอกอะไรหลายๆอย่างว่าโปสเตอร์เนี่ยก็คือมันเอาจริงมันแบบมันดูเป็นแค่โปสเตอร์แผ่นเดียวใช่ไหมแต่ว่าลึกๆอะมันมีลูกรายละเอียดเยอะมากแบบว่าของแต่ละคน detail อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ก็จริง ๆ สิ่งที่มันจะอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆก็อยู่ในโปสเตอร์ระดับหนึ่งครับผมก็สามารถไปแกะหาสมบัติได้
ก็ถูก
โปสเตอร์ก็เป็นมากกว่าโปสเตอร์นะก็คนก็ลอง
มี detail
ทายดู
มี hint อยู่ในนั้น
มี
ใช่มีเรื่องราว
ผมว่ามีนะผมว่ามี
ครับมีความ relate
วันที่6
วันที่6 ที่6
วันเดบิวต์เรา
มี
6
จริงๆเราอยากแสดงอะไรมาถ้าเรานำเสนอที่ยงได้อะอยากให้มีให้เห็นในวันครบรอบของเรา
อ๋อพวกเราก็มีแบบว่าโชว์ที่ว่าพวกเราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยนำเสนอไปแล้วเพราะว่ามันคือโชว์ที่ปีหนึ่งแล้วอะเนาะเราก็อยากตั้งใจทำแล้วก็เราก็แบบช่วยกันแบบคิดโชว์หรือว่าพี่ๆเขาก็ช่วยกับเราแล้วก็ดีไซน์โชว์ขึ้นมา มีใหม่อยู่แล้วครับโชว์ใหม่แน่นอน
ก็แสดงว่าคือพี่ยงก็เอาสิ่งที่เรานำเสนอไปไปดูด้วยว่าจะทำอะไรหรือเปล่า
ครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่ยงซื้อไหม
พี่ยงหมายถึงว่า
ซื้อ ซื้อบางไอเดียก็โยนโยนไปกันเยอะ แล้วก็แบบก็บางไอเดียก็มาจากพี่เขาบางไอเดียก็มาจากเราครับ
ใช่
ไอเดียของใครได้ซื้อบ้างคะ
ไอเดียที่มาจากพวกเราก็คือพวกเรา 12 คน
หัวเดียวกัน
พวกเราเถียงกันเองก่อนครับ แล้วค่อยรวมมาแล้วค่อยให้ส่งไปให้ครับ
ใช่
ครับ
นอกจากนี้เนาะเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ทุกคนพูดค่ะเป็นไงบ้างคะ
ไม่นะครับ
คอนเสิร์ตใหญ่
ใหญ่เอา anniversary ก่อนตอนนี้
เอาไม่เอาคอนเสิร์ตใหญ่เลยเหรอ
ใช่
ไม่ก็จบสมมติจบ anniversary ไปแล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ก็ตอนเนี้ยพวกเราขอแบบโฟกัสกับงานนี้ก่อน anniversary
ไปทีละขั้น
ส่วนคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเรามีคุยคุยกันบ้างแล้วแต่ว่าณตอนนี้ขอโฟกัสสิ่งนี้ให้ดีที่สุดก่อน
ครับ
ให้เป็น plan ตามไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆฮะ
Yeah
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ตอนครบรอบ1 ปี
เฮ้ยอันนี้
กดบัตร
กำลังวะ
กำลังจะกำลังจะ
16 พฤศจิกายน 2567 กดบัตรของบัตร
16 อะไรนะ
BUS First Anniversary ครับ
ใช่
ไม่ใช่นะ
ฮะ
อ๋อ
เอ้าถูกแล้วสิ
Happy Birthday
Happy Birthday
Happy Birthday
Concert
Happy
อันนั้นมัน
Happy Birthday Anniversary Concert
อ่ะพี่ถามนิดหนึ่งปีผ่านไปเราคิดว่าพวกเราโตขึ้นขนาดไหนหรือเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
อุ้ย
ถามแบบนี้
อย่างแรกเนี่ยผมว่าเรื่องการสัมภาษณ์ที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับพวกเราคิดว่ามีสติมากขึ้น แล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะมีสติตั้งใจหลุดอะไรไปบางอย่าง หรือว่า หมายถึงว่ามีเป็นความตั้งใจบ้าง หรือว่าแบบรู้ว่าเออเราควรตอบอะไรบ้าง แล้วก็เพื่อนๆอยากตอบเป็นไงไหม
ยังจังนี่ล่าสุดสูงขึ้นใช่ไหม
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ทุกคนสูงขึ้นนะ
ผมสูงขึ้น 2 เซนฮะ ก็จากปีที่แล้วก็เรียกได้ว่าโตขึ้น 2 ขวบครับ
เก่งมากเก่งมาก
แฟนๆหลังแฟนเป็นไงบ้างครอบครัวใหญ่ขึ้น
เออใหญ่ขึ้น
อ๋อ ใช่ใช่
ก็ครอบครัว BEUS ทุกคนก็แบบว่าจากที่ตอนแรกมีเมื่อปีที่แล้วตอนนี้มันก็ขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็หนาแน่นขึ้น ทุกคนให้ความรักกลับมามากขึ้นมากๆเลยในหนึ่งปีที่ผ่านมา แล้วก็พวกเรา BUS ก็พยายามที่จะเติบโตแล้วก็ทำแบบว่าเหมือนกับว่าทำตัวเองให้ดีรองรับกับจำนวนของแบบความรักที่เพิ่มมากขึ้นในทุกปีเลยครับ
นี่ครับก็ยังเป็นก้าวแรกของเราในปีแรกก็เราก็อยากมีก้าวต่อๆไปกับ BEUS ทุกคนแล้วก็มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับในอนาคตใช่
ย้ำอีกทีวันกดบัตรแล้วก็เดือนหน้า
ครับผมกดบัตร
ย้ำวันกดบัตรไหมครับ
ภูไปภูไป
ภูไปภูไปย้ำวันกดบัตรไหม
ผมก็กดบัตรวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับผมก็งานอะไรงาน Happy BUS Day นะครับก็ผมบอกเลยว่าตั้งตารอเพราะว่าพวกเราก็ตั้งตาซ้อมกันมากๆเลยครับก็อยากเจอทุกคนเยอะๆนะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
เย้ขอบคุณค่ะเจอกันนะ
เย้
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับ
งานขอด้วยนะ